นะครับ อย่างเช่นผมผมผมเคยเป็นพมจหนองคายนะครับ ตอนช่วงอยู่หนองคายเนี่ยเวลาเราจับได้นะก็ไประหว่างทางจากจากหนองคายไปเมืองเลยมันไกล แต่นี้เสร็จปุ๊บจะมีพยาบาลติดไปถึงจิตเวชแต่ถ้ากรณีถ้าเกิดว่าเราเอารถปิกอัพไปอะครับ โอกาสที่จะโดดออกประจำมันจะไม่เกิดขึ้นบ่อยอะท่านครับ เดือนหนึ่งอาจจะมีรายหรือสายนะฮะอันนี้เลยอยากจะขอความอนุเคราะห์ตรงนี้ว่า ถ้าเป็นรถหมอก็จะมีเทคนิคครับ ก็จะมีเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรฮะที่ที่จะมีคนคุมไประหว่างทางเป็นผู้ชายครับ ไปด้วยจนถึงจิตเวชแล้วก็ส่งต่อไปได้นะฮะผมว่าจะปลอดภัยเคสนะครับ แล้วก็ตัวเจ้าหน้าที่ด้วย นะครับ
เอ่อทางจิตเวชเลย แล้วก็ทางจิตเวชอุดรไว้แล้วนะคะว่าทำยังไงกันดีแล้วก็จะมาคุยกัน ก็น่าจะเป็นน่าคุยกันเพราะว่าอาทิตย์หน้าจะไปประชุมหนองคายประชุมเขตนะคะรอบหนึ่งว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงจัดการยังไงกับปัญหานี้น่าน่าก็คือคุยคุยกันไว้ว่าเออเยอะเนี้ยค่ะไม่น่าจะไม่น่าจะได้ แต่ว่าถ้าจะเป็นเมืองว่าได้คุยกันไว้แล้วเบื้องต้นนะคะ
มาปรึกษาหารือกันหาแนวทางร่วมกันนะครับ ครับระเบียบวาระที่ สี่ ต่อเลยนะครับ เรื่องเพื่อพิจารณานะครับ สี่จุดหนึ่ง การดำเนินกิจกรรม
ทำงานครั้งที่สองนะครับผมในที่ประชุมนะครับได้กำหนด เกี่ยวกับเรื่องกิจกรรมรณรงค์สัปดาห์ประชารัฐรวมใจหยุดการขอทานรณรงค์นะครับตามแผนงานที่เราได้กำหนดกันไว้ ที่จะถึงนี้นะครับเราจะมีการปล่อยแถวกันเหมือนเดิมนะสารงานอีกทีหนึ่งณตอนนี้ก็ยังทราบว่าท่าน ท่านผู้ว่าราชการ